สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ IT น่ารู้ศูนย์วิทยาลา ช่วยคุณได้ วันนี้สายครัวพลาดไม่ได้แล้ว จะมาแนะนำการบันทึกหน้าจอเห็นครูผู้สอนด้วย Canva แบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ เปิดสไลด์ของตัวเอง แล้วก็ไปที่ปุ่ม 3 จุดครับผมครับ แล้วก็มาเลือกนำเสนอและบันทึกครับ คลิกเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเราแล้วก็ไปที่สตูดิโอบันทึกงานนำเสนอ คลิกเข้าไปครับครับผมคลิกเสร็จแล้ว อันดับแรกเราต้องเลือกกล้องครับผมเราต้องเลือกกล้องครับผมแล้วก็คลิกเลือกกล้องครับผมแล้วก็เลือกไมค์ครับผมเลือกไมค์เสร็จแล้วครับผมเลือกไมค์เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ แล้วก็โปรแกรม Canva จะนับ 1 นับถอยหลัง 3 2 1 ให้เสร็จครับผมตอนนี้อยู่ในหน้าต่างในการ record ในการบันทึกของท่านอยู่นะครับ ลองสังเกตว่าจะมีกรอบสีแดงนะครับ ครับผมนี่คือกรอบสีแดงนะครับ นี่คือกรอบนี้เป็น location หน้าต่างกรอบในการบันทึกของท่านอยู่นะครับ ครับผม แล้วก็เราก็สอนนะครับผมสอนเลยครับ จะสอนในการบันทึกในการให้ความรู้เรื่องอะไรในสไลด์ของในสไลด์ของท่านครับผม แล้วก็ครูสอนเสร็จแล้วว่าหน้า 1 เสร็จแล้ว แล้วก็ไปหน้า 2ส่วนว่าโอเคไปหน้า 2 เสร็จแล้ว แล้วก็พอลาถึงสไลด์สุดท้ายเสร็จ แล้วก็ต้องทำยังไงต่อครับ ส่วนว่าเรานำเสนอเสร็จแล้ว นี่คือแบบง่ายๆไปเลยครับ เราก็ไปที่สิ้นสุดการบันทึกนะครับ อยู่บนหัวขวานะครับ ครับผมเสร็จแล้ว Canva กำลังอัปโหลดวิดีโอของคุณ ลงใน PC ของคุณเป็นไฟล์ MP4 ครับผม แล้วก็ ขั้นตอนนี้รอการบันทึกให้เสร็จครับผม ครับ ครับผมช่วงระหว่างรอนะครับมันจะมีของ ขวามือของท่านนะครับ เพิ่มมาเหตุตรงขวามือเราสามารถเป็นบันทึกความจำในการที่จะ สอนในเรื่องประเด็นใดๆก็ตาม นี่คือช่วยการบันทึก ครับผมอยู่ขวามือตรงนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ ไฟล์ที่เรา record ไฟล์ที่เราบันทึกเห็นหน้าครูผู้สอนเมื่อกี้ กำลัง อัปโหลดและก็บันทึก ลงเครื่อง PC นะครับ ครับเราก็ต้องรอสักครู่ครับผม นี่คือ ในการบันทึกเข้า PC จะออก นามสกุลไฟล์เป็นไฟล์ MP4 ครับผมเราสามารถ เนี่ยโอเคพอเราเสร็จแล้วมาขั้นตอนนี้ครับผม ขั้นตอนนี้มันจะมีทั้งหมด 4ประเด็นนะครับโอเคประเด็นแรกมันเป็นของ คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์ในการบันทึก หน้าจอของเมื่อสักครู่ครับผมแล้วก็คัดลอกลิงก์ส่งไปให้นักเรียนของท่าน ส่งไปให้ คนที่สนใจครับผมแล้วก็ต่อไปก็ คำว่าทิ้งนะครับทิ้งนี้ก็คือว่า เราจะทิ้งในการบันทึกในครั้งนี้ครับผมต่อไปนะครับบันทึกและออก ตรงนี้คือว่า บันทึกงานของเรา และก็ออกจาก ในการนำเสนอครับผมแล้วก็ถัดไปก็เป็นการดาวน์โหลด นี่คือเราแนะนำ ให้ดาวน์โหลดลง PC เพื่อที่จะ ไปส่งให้นักเรียนของท่านหรือว่าผู้ที่สนใจผู้ที่ต้องการ ครับผมแล้วก็ดาวน์โหลด ครับผมดาวน์โหลดแล้วลองสังเกตว่า มุมล่างขวามือนะครับจะมีการบันทึก เป็นไฟล์ MP4 เพื่อในการ ใช้งานเพื่อในการประกอบในการเรียนการสอน ของนักเรียนของท่านหรือว่า ครับผม ตอนนี้เราต้องรอในการบันทึก 1การใช้โปรแกรม Canva 1 ต้องมี สัญญาณอินเทอร์เน็ตพอสมควรเร็วพอสมควรถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเร็ว ในการ record ในการบันทึก เนี่ย เขาก็จะเร็วตามสัญญาณเน็ตครับผมแล้วก็ 2เรื่องของสเปคเครื่องก็ ส่วนหนึ่งครับผม และก็หลักๆก็อยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ต ครับผม ครับตอนนี้ เราต้องรอในการเซฟ MP4 ลง PC ของท่านอยู่ครับผมลองสังเกตว่า มุมล่างขวามือของท่านจะมีการ เนี่ยจะมีการดาวน์โหลดอยู่ จะบอกเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วในการดาวน์โหลด ครับ รอสักครู่นะครับ พอเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดงาน จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นในการ record ในการบันทึกเห็นหน้าครูผู้สอนในครั้งนี้โอเค ครับผม รอสักครู่นะครับ ครับผม นี่คือช่วงระหว่างรอนะครับ ช่วงระหว่างรอ เดี๋ยว ทาง IT น่ารู้ศูนย์วิทย์ยะลา มีสิ่งดีๆมอบให้คนที่สนใจนะครับ คนที่สนใจในด้านของที่ว่า จะมาใช้โปรแกรม Canva แบบของเพื่อการศึกษาทางศูนย์วิทย์ มีให้คุณแต่ว่าคุณ ต้องทำข้อตกลงจากเราแล้วก็นำไปใช้ นำไปใช้ ออกแบบในนำไปใช้แบบ ใช้ Canva for Education ง่ายๆว่าเป็น Canva Pro นั่นเองครับผม ถ้าท่านไหนที่สนใจก็ จะมีวิธีการในเข้ากลุ่ม LINE Open Chat ของ IT น่ารู้ศูนย์วิทยาลาช่วยคุณได้ครับผม ทุกอย่าง ครับผมทางศูนย์วิทย์มอบ ให้ท่านครับผมสิ่งดีๆครับ ตอนนี้ก็ การอัปโหลดก็การ record การบันทึกลงไฟล์ MP4 ไฟล์วิดีโอลงเครื่องใกล้จะเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงาน หลังบันทึกว่า จะได้เห็นผลงาน แบบไหน ครับผมภูมิใจหรือไม่ ถ้าเราไม่ภูมิใจในคลิปเราก็เปิดสไลด์ต่อไปแล้วก็เราก็บันทึก ใหม่ ครับผม ครับตอนนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ครับผม <coughs> ช่วงระหว่างรอเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของ แผน เรื่องของแผน IT น่ารู้ของศูนย์วิทย์ยะลามีอะไรบ้าง ช่วงระหว่างรอเดี๋ยวเราจะ ง่ายๆว่าแบบเดี๋ยวเราจะ บอกว่าแผนศูนย์วิทย์แผนของ IT น่ารู้เนี้ย จะให้กับ ท่านอะไรบ้าง หนึ่ง ตอนนี้ขับเคลื่อนอยู่เกี่ยวกับ ให้ใช้ Canva for Education Pro ให้คุณ 2 ให้อะไรบ้าง ช่วงนี้ กระแสฮิตมากช่วงนี้เป็นอะไรเป็น Facebook Metaverse Metaverse นี่ไงว่า มี อะไร นำไปใช้ห้องเรียนเสมือน ห้องเรียนเสมือนหรือว่า จะเข้าห้องประชุม เสมือน เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมานำเสนอวิธีการ เข้าสมัครเข้าไปใช้กับอวตารกับห้องเรียนเสมือนตัวนี้ยังไง ครับผมนี่คือบอกไฮไลท์ครับต่อไปก็ทาง IT ศูนย์วิทย์น่ารู้ก็มี เรื่องของ Google App ของ Application แล้วก็ ทุก Google App อ่ะมันมีแบบ เยอะมากแต่ว่า เรื่องของการนำที่จะหยิบไปใช้เรื่องอะไรประเด็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ของ การแสดงผล การแสดงผล dashboard dashboard หน้าต่างสรุปแบบง่ายๆและก็แบบดูดี ด้วยอะไรครับ ด้วย Google Data Studio ครับผมทางเรา มีแผนไว้รองรับ ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีอีกนี่คือ ของใบงานออนไลน์ใบงานมีชีวิต ยังไงครับ ทั้ง สายครู หรือว่าท่านใดที่ ชอบ สายครู จะมี เดี๋ยวจะมี <coughs> การให้ความรู้ในด้านของการทำใบงานมีชีวิตด้วยโปรแกรม Live Worksheet ให้ท่านด้วยครับผมเดี๋ยวให้ท่านติดตามของ ทางเพจศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลานะครับ แล้วก็จะมีของ เรื่องของโปสเตอร์ ครับผมนี่คือโปสเตอร์นี้เราจะประชาสัมพันธ์ทางด้าน เพจศูนย์วิทย์ ส่วนคลิปการสอนส่วนคลิปให้ความรู้ก็ตาม เราทางศูนย์วิทย์ เขาไปแขวนที่YouTube นะครับช่องทาง YouTube ก็เป็นของศูนย์วิทย์เป็นภาษาไทยนะครับศูนย์วิทย์แล้วก็วรรค ยะลาโอเคแค่คุณ พิมพ์ค้นหาคำว่าศูนย์วิทย์ คุณก็มีความรู้เกี่ยวกับศูนย์วิทย์ให้คุณทั้งหลากหลายทั้งของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ทั้ง3ด้านนี้ครับให้กับคุณครับผม ตอนนี้ ในการ record นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน
1นับถอยหลัง
โอเคนี่คือผลงานเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม ตอนนี้ อยู่ในหน้าต่าง
ผลงานเมื่อสักครู่ลองสังเกตว่า
ในการ record ในการบันทึกของ
เนี่ย มุมเนี่ยจะมีเห็นหน้าครูผู้สอน
ท่านอยู่นะครับ ลองสังเกตว่า จะมีกรอบสีแดงนะครับ
หน้าครูผู้สอนในการนำเสนอ
ครับผมนี่คือกรอบสีแดงนะครับนี่คือกรอบนี้
โอเคครับ
เป็น location หน้าต่าง กรอบในการบันทึกของท่านอยู่นะครับ ครับผม
โอเคนะครับ วันนี้ IT ศูนย์วิทย์ น่ารู้ ช่วยคุณได้วันนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ